ต้อนรับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ ขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับดวงเก้าดังๆสักครั้งได้ไหมครับ เป็นศิลปินรับเชิญพิเศษครับในวันนี้
10 นิ้วพนมก้มคำนับ ยกมือขึ้นกราบทั้งใกล้ไกล แฟนคลับทั่วแดนแฟนผู้ดู ช่วยเชียร์อุ้มชู กันได้ ออบอ้อมเพราะให้นางเอก สร้างสรรค์ปั้นเสกให้สดใส ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ มาเป็นมิตรแท้ แฟนลิเก ไทย
วันนี้รับบทบาทเป็น ฟ้าหญิงเมธาวี
ถ้าศรัทธา อยู่หน้าเวที อย่าเพิ่งได้ หนีกันไปไหน มาแน่นแฟนผู้ฟัง ให้ดวงเก้ายังอยู่ได้ รักจำฟังใจ ในดวงจิต แฟน มีคิดจะเปลี่ยนใจ ให้ดวงเก้าอยู่ในอ้อมกอดช่วยกัน support ตลอดไป
ขอบคุณเสียงปรบมือกำลังใจให้นางเอกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ แฟนคลับบ้านเลขที่ 9 ครับท่านผู้ชม
กราบ น้องพี่ วันนี้ มาพบ ท่านที่ เคารพ มิตรรัก ดวงเก้า รำพัน ฟังกันสักพัก แฟนๆที่รัก ทั้งหลาย FC ที่รัก ไม่จากลา ท่านยัง ศรัทธาทุ่มเท พ่อแม่น้องเพื่อนเหมือนบุพเพ ไม่เคยหันเห ห่างหาย ขอมอบกายใจ ไว้ในอ้อมกอดท่านยัง support ดวงเก้า ให้ดวงนี้เด่น เป็นดวงดาวสวย สุขสกาวสดใส เชียร์ให้ก้าวปัง ดังทั้งปี แฟนคลับ happy ต่อไป
ปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งให้กับบ้านเลขที่ 9 ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้เขาพาคู่ขวัญคู่บุญมาด้วย ขอเสียงต้อนรับให้กับพระเอกนำชัยบุญนาคครับ รับบทบาทเป็นองค์ราชบุตร อัศวินผู้เป็นพระสวามีของเมธาวี
กราบแฟนทั้งหลาย หญิงชาย ที่รัก ชมนำชัยบุญนา วันนี้ แฟนคลับ support อ้อมกอดน้องที่ ไม่เคย หลีกหนี ไปไหน วันนี้ หัวใจ นำชัยโชติช่วง มากับ น้องดวง คนดี
ทางนี้
คู่ บุญคู่ขวัญ คู่บารมี มาเป็นคู่สี สดใส
ลำแก้เหนื่อยใช่ไหม
ครับคลายครับคลาดูหน้าตาคุ้นคุ้น
เหมือนใคร
อ๋อนางเอกที่คุณ คุ้นเคย
เดี๋ยวแป๊บนะ
ใช่ดวงเก้าหรือเปล่านะ
เดี๋ยวทำตัวให้สบายๆก่อน ไม่ได้มาแบบนี้นานแล้ว มันตื่นเต้ว
ใช่ดวงเก้าหรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมเนาะ
ถามแนทลุงฟ้าสิเขายืนกดดันอยู่เนี่ย
ครับคลายครับคลา ดูหน้าตาคุ้นคุ้น อ๋อ นางเอกที่คุณ คุ้นเคย
ใช่ไหม
อยากบอกว่ารัก